ตัวนี้ก็คือ All New ซี บี เอ่อสำหรับตัวนี้นะครับดีไซน์ใหม่ทั้งคันเหมือนกันสปอร์ตใหม่นะครับเป็นจอ ที เอฟ ที เป็นจอสีนะครับตัว วี ที อาร์ เลยนะครับ Sport Cafe ครับตัวนี้เป็นตัว flagship ของตัว Honda ตัวพันเลยนะครับ ห้าแสนเก้าสิบเก้า นะครับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก dirt ทั้งนั้นนะครับเพื่อความสนุกสนานแล้วสามารถติดตามกิจกรรมของ Honda
นี้ครับผมขอเรียนเชิญ พร้อมแล้ว เราจะร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับอีกหนึ่งครั้งครับและนี่คือ All New เอ็น ซี เจ็ดห้า